ยกขึ้นมานึงยกขึ้นมานี่นะ ใส่ปากอันนึง
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับลูกที่เรา มาเทียบเท่ากันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับที่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ยากนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับสำคัญนะครับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี้สำคัญมากเลยนะครับอุปกรณ์กดนะครับ กดกระทะนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ มาเตรียมมันทำไข่นกนะครับ มันเทศนะครับ มันเทศต้องมันเทศสีนี้นะครับ สีขาวก็ได้นะครับสีขาวหรือมันม่วงนะครับมันม่วงก็ได้นะครับ นะครับ ถ้ามันสดอย่างนี้นะครับ 1,250 กรัมหรือ 1,300 กรัมนะครับ มันสดอย่างนี้นะครับ พอเป็นนึ่งแล้วจะได้ประมาณ1กิโลนะครับ 1,250 หรือ 1,300 กรัมนะครับ จะได้มัน1กิโลนะครับอันนี้สูตร1กิโลนะครับ เราต้องชั่งมันก่อนนะครับเราต้องชั่งมันก่อนค่อยไปปอกทุกครั้งนะครับ ว่าเราจะทำกี่กิโลนะครับ 1,300 นะครับ 1,250 กรัมถึง 1,300 กรัมนะครับ มาเผื่อเด็กด้วย 1,300 กรัมนะครับ 1,300 กรัมนะครับจะได้มัน1กิโลนะครับเมื่อเรานึ่งเสร็จแล้วจะได้มัน1กิโลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปปอกแล้วก็ไปล้างแล้วก็ไปนึ่งนะครับ ปอกล้างนึ่งนะครับ มันนะครับมันเทศนะครับ มันเทศนะครับ1กิโล300 1กิโลกับ3ขีดนะครับ 1,300 กรัมนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับเราจะ มาหั่นนะครับ หั่นแล้วเป็นนึ่งนะครับ นึ่งให้เละนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันไข่นกนะครับ มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพราะว่ามันจะได้สุกง่ายนะครับ มันเทศนะครับ หรือมันม่วงนะครับ มันเทศและมันม่วงนะครับ ทำไข่นกนะครับ นี่นะครับ หั่นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวเป็นนึ่งกันนะครับ เตรียมนึ่งนะครับ นี่นะครับมันหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนี้เตรียมนึ่งนะครับ ขนมไข่นกนะครับ เห็นนะครับเป็นนึ่งกันนะครับ นึ่งนะครับนึ่งก่อนนะครับนึ่งให้ เละเลยนะครับ โอเคนะครับ มาต่อขั้นตอนเตรียมแป้งไข่นกนะครับ แป้งไข่นกนะครับ แป้งมันนะครับแป้งมันสำปะหลังนะครับ นี่นะครับแป้งมันสำปะหลังนะครับ600 กรัม600 กรัมนะครับ
ได้แล้วพอมั้ย ได้แล้ว มันหน่อยๆนึงเนาะ
แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ60 กรัม อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์60 กรัม บางสูตรเขาจะใช้แป้งข้าวเจ้านะครับบางสูตรจะใช้แป้งข้าวเจ้านะครับตัวนี้นะครับ นี่แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ทำปาท่องโก๋นะครับ
ถ่ายคลิปอยู่ไม่ต้องไป
แป้งมันสำปะหลัง
ถ่ายคลิปอยู่
600 กรัม แป้งสาลี60 กรัมนะครับใส่รวมกันนะครับใส่รวมกัน
ยังไม่ทำเลย พอมันจะไปแล้ว เอาไปแล้ว
ผงฟูนะครับผงฟู2ช้อนชานะครับ ผงฟู2ช้อนชา ผงฟูนะครับ ผงฟูนะครับ ผงฟู2ช้อนชานะครับ
นี่ทำกับแม่นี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 ่
<laughs> ร่อนรวมกัน2ครั้ง2ครั้งนะครับ
นี่ ทำกับพ่อบ่
ร่อนรวมกัน2ครั้งนะครับ เดี๋ยวค่อยทำกับพ่อเดี๋ยวค่อยนวดนะหนูค่อยนวด
ใครจะกินใครกินไข่นกถุงเท้าหายเลย
ร่อนรวมกัน2ครั้งนะครับ
นี่นี่เขาทำตรงนี้เขาจะมานี่
เห็นนะครับร่อนรวมกัน2ครั้งนะครับ เตรียมแป้งไว้ก่อนนะครับ
เร็วๆก็มึงไปแล้ว
สองครั้งนะครับเดี๋ยว ไปดูวิธีนวดนะครับ มันนึ่งได้นะครับเตรียมบด เนี่ย คนช่วย
เก่งจังวะ
นี่นะ
เอาน้ำตาลใส่ไหม
มันไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึง เอาตัวสูง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวพ่อถ่ายให้อยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ ให้บดก่อน นะครับ
ยืนนี่
โอ้ย
ผมร้อนตัวนี้มันร้อนนี่มันร้อนนี่ตัวนี้มันร้อน
นั่น เห็นไหมล่ะ เห็นไหม
ไม่ต้องจับข้างล่างไงยืนข้างบนเอา
เห็นไหมล่ะ
ยืนนี่ไม่จับกระมังไม่จับให้เอากด
ร้องแล้ว
ตรงนี้ไม่จับ
มันนะครับมันพอนึ่งได้แล้วก็มาบดนะครับ นี่นะครับวิธีบดมันนะครับ
แม่เกาะไว้ แม่นั้นจะบด ใช้มือคนตัวนั้น
เวนดี้ก็อยากทำโอ้ บดแม่งบดเร็ว นี่นะครับ บดไปเรื่อยๆนะครับจนละเอียดนะครับ
จับบนอ่ะ
เนียนยัง มันต้องเนียนๆนะต้องบดให้ละเอียดเลยบดเนียนๆเลยนะ
มันนิ่มแล้ว
แต่ตัวเล็กๆก็อยากช่วย เป็นไงมันเข้าตาแม่
เป็นยังไง
เดี๋ยว บดให้ละเอียดเลยนะครับ นะครับ อย่าเปิดนะลูก ตัวเล็กก็อยากช่วยบดให้ละเอียดเลยนะครับ ถ้าเราบดไม่ละเอียดพอไปนวดแล้วมันจะไม่เนียนนะครับ
เปียกอะไรเปียกอะไร
บดให้ละเอียดนี้นะครับ นี่นะครับตัวกดนะครับตัวบด นะครับ เราไปขึ้นตาชั่งนะครับ1กิโล ชั่งให้ได้1กิโลนะครับบดแล้วชั่งให้ได้1กิโลนะครับ1กิโลนะครับ บดแล้วให้ชั่งได้1กิโลนะครับ
หากินได้ ตะเลือไปเลยแหละวะ
น้ำตาลนะครับน้ำตาล220กรัมถึง250กรัมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับตอนที่มันร้อนๆนะครับ
แม่เอาถุงมือให้ร้อนมันร้อน เอาถุงมือให้น้ำมันร้อนนะตรงนี้ก่อนร้อนสิ
ใส่น้ำตาลตอนที่ มันร้อนๆนะครับ ให้สังเกตมันนะครับ มันที่ทำอร่อยนะครับมันจะต้องแข็งนะครับเพราะเราบดแล้วมันจะต้องเย็นแล้วมันต้องแข็งนะครับ จะไม่แฉะนะครับมันจะไม่แฉะจะไม่เป็นน้ำ
มือไหน
มันจะไม่เป็นน้ำนะครับ ถ้ามันเป็นน้ำจะทำไม่อร่อย นะครับเพราะใส่กะทิได้น้อยนะครับ
โอเคกินตัวนี้ไปก่อน กินให้แทนข้าว
ถ้ามันแฉะถ้ามันเป็นน้ำจะใส่กะทิได้น้อยและจะไม่อร่อยนะครับ
มาใส่ถุงมือ เอา
ก่อนจะใส่แป้งให้มันเย็นก่อนนะครับ อย่าใส่แป้งตอนมันร้อนๆนะครับให้มันอุ่นๆหน่อยๆหรือเย็นนะครับ ค่อยใส่นะครับ
เดี๋ยว อยู่ได้หมด นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนะ
ใส่เกลือนะครับเกลือ1 ช้อนชานะครับเกลือ1ช้อนชา
นั่งเฉย หนูใส่เอง เขาใส่เสร็จแล้วไม่เอา
โอ้ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้หนูใส่ไม่ได้เลยใส่เกลือเนี่ย
หนูนั่งเฉยๆนั่งลง
อันนี้หนูใส่กะทิ จับนะ ใส่กะทินะ ใส่กะทินะ
จับด้วย
กะทิก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับกะทิก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้พอก่อน ใส่ทีละน้อยไป ใส่ที พอก่อนปิดฝาปิดฝา ปิดฝานะ ปิดฝานะ เดี๋ยว
เอาหนูกดเอาหนูคนปกหัวก่อน
จะปกหัวนะ
เขาอยากทำด้วยนะ
น่ะ รู้เดี๋ยวจะเพิ่งทำตัวเล็กก็อยากทำแน่นเห็นไหมล่ะ
มานั่งตรงนี้ เพราะมันก็ยับไปฝุ่นจากหน่อย
พอมันเราเริ่มเย็นแล้วพอมันเริ่มเย็นแล้วเราก็ใส่แป้งนะครับ โอ้
ฝุ่นจะตามมาวะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ฝุ่นเป็นฝุ่นอยู่
จับอย่าเพิ่งจับนะเดี๋ยวให้พ่อทำก่อนนะ
เป็นฝุ่น
ให้พ่อทำก่อนนะ ตัวเล็กก็อยากทำด้วยเดี๋ยวให้พ่อทำก่อนนะเดี๋ยวค่อยนวดนะครับ เดี๋ยวค่อยนวดนะครับ
มาโดนหัวยืนตรงนี้ก่อนโดนหัวคุยกับแม่
เดี๋ยวค่อยนวดนะ
นั่งกินข้าว อ้าวก็ตัวเรายังกินนมแม่อยู่
กิน มานวดเดี๋ยวมานวดเดี๋ยวมาจะนวดไหม
เอามากินทำไมนมนี่เขาทำนู่นให้มันเสร็จก่อนไป ไม่ให้กินนม ไม่ให้กินตรงนี้นะไปกินทางอื่น ไปกินตรงอื่น จำไหม ไม่ทำแล้ว
นะครับ
นมดีกว่า
ก็จะนวดไปอย่างนี้นะครับ กะทิเราจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับกะทิ จะไม่ตายตัวนะครับกะทินะครับเพราะว่าบางทีมันถ้ามันแข็ง ก็ต้องใส่กะทิไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ตายตัวนะครับกะทิ นะครับ
One of the most
ถ้ากะทิใส่ได้เยอะก็จะ
Tell how
มีความมันขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะอร่อยนะครับ กะทิเราใส่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่กะทินะครับ ใส่กะทิไปเรื่อยๆนะครับ เรานวดไปแล้วก็ถ้ามันแข็งไปเราก็ใส่กะทิไปนะครับ นวดจะต้องใช้แรงหน่อยนะครับ ขณะนี้ยังแข็งอยู่นะครับยังไม่ได้นะครับต้องเติมกะทิไปเรื่อยๆนะครับ กะทิไม่ตายตัวนะครับจะต้องเติมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใส่กะทิได้เยอะๆนะครับมันก็จะ อร่อยขึ้นนะครับ เราจะนวดไปเรื่อยๆนะครับ นวดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่กะทิไปเรื่อยๆนวดไปจนได้นะครับ เดี๋ยว จะบอกอีกวิธีหนึ่ง อีกไปเรื่อยๆนะครับว่าขนาดไหนมันได้นะครับ ถ้าได้นะครับเราจะมา ลอกเป็นลูกๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็เกือบจะได้แล้วนะครับ ถ้ามันไม่แตกก็ได้ นี่ก็เกือบได้แล้วนะครับยังแข็งอยู่นะครับ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใส่กะทิไปอีกนะครับ นะครับใส่กะทิไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้เราก็เติมกะทิไปนะครับ ใกล้จะได้แล้ว
Okay, I'm in there now.
นวดไปจนเนียนนะครับเนียนนะครับ นะครับวิธีนวดนะครับ เพราะว่าเราต้องนวดให้เนียนนะครับ บดมันก็ต้องบดให้ละเอียดนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ มันกับแป้งมันนะครับ นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามันแข็งไปมันก็จะ ไปทอดแล้วมันก็จะ ฟูยากนะครับก็จะพองยากนะครับ ถ้าว่ามันแข็งเราก็เพิ่มกะทิเข้าไปนะครับมันจะได้พอง นะครับ เรายังรู้ว่ามันยังแข็งอยู่ นะครับจะขึ้นยาก นะครับ เราก็นวดไปได้แล้วนะครับ เห็นนะครับได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับแป้งอ่อน เราก็ รอดูนะครับ นี่นะครับเราก็รอดูนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเมื่อได้แล้วเราก็ เอาใส่ถุงนะครับ เอาใส่ถุงนะครับถ้าเมื่อได้แล้วเอาใส่ถุงนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาปั้นเป็นลูกๆนะครับเตรียมทอดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปั้นนะครับ โดยที่ปั้นนะครับ เราต้องปั้นให้เสมอเสมอกันนะครับแต่ละลูกต้องเสมอนะครับ เพราะถ้าไม่เสมอลูกเล็ก จะไม่ขึ้นนะครับมันจะโดนไม่โดนกด เนี่ยตัวเล็กๆนี่ก็อยากทำด้วยเนี่ย
ตัวเล็กไม่ต้องเอาตัวใหญ่ แล้วหนูก็ทำด้วยนี่แหละ สอง พอมั้ง พอมั้ง ไปใส่ระบา
กำให้แน่นๆนะครับ
พอมั้งพอมั้งจะ
ปั้นให้แน่นๆนะครับ
ไปหากล่องแล้ว
มันให้แน่นๆนะครับ รอให้แน่นๆนะครับ โอ้
นี่มาดูตรงนี้ วางก่อนวางก่อน
ตัวเล็กก็อยาก เข้ากล้อง
ไม่เห็นของ
โอ้ไม่ลูกใหญ่จังเนี่ย
ใครก็จะเอาตัวปั่นมา
ทำไมไม่ก็
เออ
มันไม่เสมอกันมันไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย
เอาวางก่อนวางก่อน หัวมึง ใส่หัวคนสิ วางวางไปเรื่องคนกับแม่แม่ ทำมาเอามาแม่
ต้องปั้นให้ลูกเสมอกันนะครับให้ลูกเสมอนะอย่าลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ต้องให้เสมอกันนะครับถ้าใหญ่ก็คือใหญ่ให้เท่ากันนะครับแต่ละลูกต้องให้เท่ากันนะครับ
กำให้แม่มานี่กันนะ
พอตอนไปทอดแล้วเราจะกด ไม่โดนลูกเล็กนะครับ ต้องให้เสมอกันทุกลูกนะครับ
ตบให้มาต้องพี่
ประมาณนี้นะครับความร้อนของน้ำมัน150นะครับไม่เกิน150นะครับ100ประมาณนี้นะครับ
นี่
นี่นะครับ เตรียมลงทอดนะครับ นะครับเตรียมลงทอดนะครับ ไข่นกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับลูกเล็กไม่ถ้าลูกก็ต้องให้ลูกเสมอกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ เราพยายามใช้ถาดแบบนี้นะครับถาดที่มันแบบว่ามันกลิ้งลงง่ายนะครับมันกลิ้งลงง่ายนะครับ นี่ครับ ตะแกรงกดนะครับแล้วครับก็จะแข็งๆนะครับ นะครับ ตะแกรงกดนะครับเอาแบบแข็งเลยนะครับ ครับ ก่อนที่เราลงนะครับไฟเราลดไฟต่ำสุดเลยนะครับ ไฟเราได้แล้วเราลดไฟต่ำสุดเลยนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้คนก่อนนะครับใช้ตะหลิวคนก่อนนะครับ ครับ โอ้ นี่นะครับจริงแล้วกระทะนี้ไม่ใช่กระทะของไข่นกนะครับ อันนี้กระทะ ทอดธรรมดานะครับถ้ากระทะไข่นกจะต้อง ใหญ่กว่านี้นะครับและสูงกว่านี้นะครับลึกกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ตอนเรากดนะครับเรา ล่อนกดล่อนอย่างนี้ก่อนนะครับค่อยๆก่อนนะครับถ้าเรากดไปแรงมันจะแตกนะครับ นี่นะครับ เพราะกระทะเล็กมันจะโยกไม่ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเรา กดอย่างนี้ก่อนนะครับ เราดูว่า ถ้าไฟแรงเกินมันจะรัดนะครับมันจะรัดแล้วก็ที่นี่มันก็จะพองไม่ทันนะครับ เราไฟธรรมดาก่อนนะครับ เราค่อยปรับไฟขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราค่อยถ้ามันลอยขึ้นอย่างนี้แล้วก็เราก็สังเกตผิวของไข่นกนะครับว่าเรากดแรงได้ขนาดไหนนะครับ เราค่อยโยกโยกโยกอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เราค่อยกดแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกไม่เสมอกันนะครับลูกเล็กมันจะไม่โดนกดนะครับแล้วมันก็จะไม่พองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ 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 เราก็ค่อยโยกโยกอย่างนี้ให้มันโดนทุกลูกนะครับ นี่นะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ จริงแล้วกระทะนี่มันไม่ใช่นะครับต้องสูงต้องใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้มันโยกไม่ได้ครับน้ำมันมันจะกระเด็น นะครับ กระทะออกงาน ไม่ได้เอามาวันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับเราจะกดแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ นี่นะครับ กระทะเล็กไปนะครับมันโยกไม่ได้ นะครับ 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 มันโยกไม่ได้นะครับกดไม่ได้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
มีรูด้วย เห็นรูด้วย ไหนมีรูไหม ไหนมีรูด้วย รูด้วย